ดีจ้า
โอ้
อ้าวโชคหมานบ่หกสามตรง
โอ้ยหกสามตรงๆอยู่แต่ว่าก็ไม่หลายมันได้หน่อยเดียวนึงเพราะว่ามัน
ๆซื้อบ่ได้ดอก
ไปแปดสามหลายกว่าครับเจ็ด
แปดสามสามแปดหกสามสามหกเนี่ย เขาโครงการคนละครึ่งซื้อบ่ได้บางคนบ่เอาเลย ดังคัก จักดังมาจากไสอีหลีโอ้ยเลขดังออกทุกงวดเลยนี่ งวดว่างหันก็คือกัน เอาตามต่อตัวโศกหมานก็ดีใจนำตัวผู้โศกผู้หมานแหม
อืม
อืมถือว่าเลขน้อยคักเลยเนาะบ่ได้โค้งสุดท้ายซ้ำ
ก่อนสุดท้ายมัน มันซาพอดส่งไปให้บ่ทันส่งไปให้มาลืมมาลืมมันมันลืมมามาคิดได้ตอนเช้า
จ้า
เลยส่งไปให้เบิ่ง
สิบห้าสิบหกยากจังว่างานทั้งเฮ็ดงานบวชทั้งกองบุญหาแม่ผู้เสียชีวิตเนาะผู้ล่วงลับมันเลยยากสองสามมื้อยากคักบ่ได้หยังเลย
อ่า อืม
จ้ะ
ครับครับ
ค่ะเอาบ่เป็นหยังดอกสู้ต่อเนาะเพิ่นออกอยู่เลยดอกสลากกินแบ่งก็ได้ จ้ะตามต่อก็ถือว่าเข้าตรงๆเลยหกสามนี่
เอาลง
จ้ะ ไปตามต่อหนึ่งเมเมษาหกแปดจ้ะ
มาครับ
จ้ะ
เลขบน
จ้ะ
ศูนย์กับเจ็ด
วิ่งไปที่ศูนย์กับเจ็ด
มักทั้งสองตัวศูนย์กับเจ็ดคิดว่าอาจจะเป็นคู่ทางก็ได้
อืม มาแฮง
เน้นเจ็ด
จ้ะ
อืม เน้นเจ็ดครับ
เน้นไปที่เจ็ดเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวโคโลศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่ ฟันเม็ดเดียวโลดติเนี่ย
เม็ดเดียวครับเม็ดเดียวแล้วก็ แล้วก็จับคู่สามตัวนี่ก็คือเจ็ด สี่เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ตัดเลน
เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ตัดเลนในสามตัวนี่ตัวเนี่ยแค่นี้ตัวนี้
ครับ
อืม
ครับแค่นั้นแหละเต็มเต็ม
จ้า
เน้นเน้นตัวเจ็ดสี่เด้อเน้นเน้นตัวเจ็ดสี่
ฟันเจ็ดสี่เด้อค่ะ อืม เลขเล่นง่ายเด้องวดนี้เบิ่งเอาเนาะ
เรียกว่านี่ก็ถือว่าอันตอนนี้ว่าเจ็ดสี่คนจะบ่ค่อยมาดอกเลขสี่
แม่นบ่กระแสทันได้มาซื่อๆอืมแต่ว่าเลขก็ขี้ฮ้ายเจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่ออกยากอยู่เด้เนาะ
อืม
จ้า
แต่เลขยากเลขออกยากทั้งหมดออกมาเนี่ยสี่หายแล้วก็ออกมันบอกยาก
แม่นมาก็มาสาม
ปีแล้วจะ นั่นแล้วออกยากก็ล่ะคือออก
แม่นแม่นค่ะอีหลีล่ะ
อืม งวดนี้ครับ งวดนี้ ผมมั่นใจศูนย์เจ็ดสี่
อืมจ้าหาจับสามตัวฟ้าวหาลอตเตอรี่
หลักร้อยนี่หลักร้อยมักมักร้อยงวดนี้ได้เลขคู่
จ้า
เลขศูนย์สี่หก
หลัก
เน้นศูนย์ตัวเดียว
หลักร้อยมีศูนย์มีสี่มีหกเน้นไปที่ศูนย์
เลขล่างครับ
เลขล่างจ้า
ล่างวิ่งสามตัวเดียว
ฟันไปที่สามตัวเดียวโคโล
เก้าสาม
เก้าสาม
แปดสาม
แปดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
เน้นเก้าสามกับเจ็ดสาม
เน้นไปที่เก้าสามกับเจ็ดสามอืม
เนี่ย
วางหันมามาทั้งบนทั้งล่างเนาะเลขสามเนาะ หก
แม่ชู
อือหกสามกับอันอันสามสองงวดนี้มันสิแล่นลงล่างอีก อู้เก้าสามนี่มักน้ำ
ยังงวด งวดว่าหัน โค้งสุดท้ายผมส่งไปให้เนาะ
จ้า
ผมพันมักเลข ที่แรกที่แรกมันยังบ่ทันสรุปยังบ่ทันนั่นนะมันก็ส่งไปเฝ้าส่งไปไว้พดไว้เลขลางเนาะยังบ่ทันได้นั่นตอนวันนี้ งวดที่ผมส่งไปตอนสุดท้ายตอนโค้งสุดท้ายมันให้สี่สองพร้อมเด้ มีสี่สองพร้อมมันออกสามสองเนาะ
จ้า อืม
เสียดายแฮงลองมาหันงวดมาหันโค้งสุดท้ายอ่ะเลขลางมั่นใจ
เสียดาย จ้า
มั่นใจครับอยู่งวดวัดสิบนว่าลางมันแล้ว
อืม อืมค่ะ
แต่ว่าบ่บ่ไอ้นั่น บ่ไปตามเป้า
อืม จ้า
ผิดแค่แต้มเดียว
อืมค่ะแต่ว่างวดนี้
งวดนี้
มั่นใจ
งวดนี้โค้งสุดท้ายถ้าเบิ่งอีกอันหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เอาไปสนิทก่อนเลขลางเนาะ
จ้า
ตัวเลขบนนี่ คือสิบ่มีแล้วมีส่ำนี้แหละ
อืมเม็ดเดียว
คือสิบ่เปลี่ยนครับเลขบนเม็ดเดียว
สามตัวเม็ดเดียว จ้าศูนย์เจ็ดสี่นี่บนนี่มั่นใจแฮง
มั่นใจอยู่
ค่ะอืมอู้เลขฟันเน้นๆเลยเด้อนี่แข็งๆเลยแยกบนแยกล่างให้นี่ ฉันมักหลักร้อยตัวใดก็จับใส่เอาแต่ว่าทางเซียนนี่มักศูนย์แฮงแม่นบ่หลักร้อย
มักศูนย์ครับมักศูนย์นี่มักศูนย์อยู่
จ้าค่ะ ทางเพื่อนบ้านแตกสนั่นบ่เพื่อนบ้านเป็นจังได
มันบ้านก็
เรื่อย
พักนี้ซ่าๆเพราะว่าสองงวดแล้ว
ๆอืม
สองงวดแล้วบ่เข้า
จ้าค่ะอืมแต่ว่าก็
งวดนี้ก็แน่เรา อาจสิแตกอยู่
จ้ะมื้อนี้กับเพื่อนบ้านเนาะคันผู้ใดสนใจอยากไปเพื่อนบ้านก็นี่ละ ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code นี่สาวนาเขียนไว้ให้อยู่นี่ใต้ในกระดาษเขียนตัวเลขนี่ทักทายไปได้โดยตรงเนาะ
ครับครับครับ
ก็ถือว่า
ทักทายเข้ามา
จ้ะก็ถือว่าปล่อยมาไว้อยู่งวดนี่จอบซ้อมมาแล้ว ผ่านมาบ่กี่มื้อก็ปล่อยมาแล้วก็รอฟังว่าโค้งสุดท้ายนี่ทางเซียนสิเน้นเลขล่างให้หรือมีการเปลี่ยนแปลงเลขล่างบ่เนาะ
ครับครับ
อืมเพราะว่าท่านได้มั่นใจปานใดแต่ว่าโอ้ฟันสามเม็ดเดียวโคโลแลนสำหรับสายวิ่งสายรูด ก็จอบซ่อมเบิ่ง เลขงามอยู่เด้อเก้าสามนี่เฝ้าไปหาบ่แน่เด้ หกสามมาแล้วเก้าสามอาจจะมา
ปี ปีนี้ยังไม่ทันออกเด้อเก้าสามปียังไม่ทันออก
แม่นค่ะท่านได้พ่อเนาะ
อืม
อืมแต่
เลขออกเลขออกเลขออกไงได้เลขเก้าสาม
แม่น จ้ะ
หกสามก็ไปแล้วแล้วเก้าสามได้แบบนี้
แต่ว่าเลขเก้านี่ ว่าหันก็ออกเก้าสี่เนาะพักงวดเดียวสิมาออกเก้าสามเอาบ่แน่เด้ ส่วนมากเลขสิเป็นไปจังซี่ล่ะจับทางให้ถูก
แม่น
จ้าสิออกแปลกๆหาสี่ไปจังซั่นสามสองไปจังซั่นออกเลขพี่น้องข้างล่าง จอบเบิ่งแล้ว
เออเลขพี่น้องเนี่ยผมบ่ค่อยมักนะเลขพี่น้องเลขเบิ้ลเลขพี่น้องบ่มักเลยล่ะ
มันออกมาจังซั่นเด้
เฮ็ดจังไดผม อืมมันก็สูตรมันจึงส่วนมากสูตรมันสูตรมันเข้าสองสามเสียสูตรมาสองสามแล้วต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งกันบ่ล่ะ
อืม จ้า
น่ะมันก็
อืม
ผมก็เลยว่ามักเลขพี่น้อง
อืมจ้า
เลขเลขเบิ้ลบ่มักเลยล่ะ
อืมแต่ว่ามันก็ออกแปลกๆเนาะปีนี้เบิดปีเนาะสังเกตเนาะตั้งแต่ต้นปีมาแล้ว
ลองเบิ่ง
จ้า
ครับ
ค่ะ
ลองเบิ่งกัน
จ้ะจ้ะเอาได้ยินได้ฟังแล้วฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งถึงไว้กันมักชุดใดก็จัดโลดแต่ก็รอฟังโค้งสุดท้ายแต่ว่าผู้ใดสนใจอยากสอบถามโดยตรงก็ตาม ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code เนาะ ค่ะค่ะเอา
ครับ
จ้ะบ่รบกวนเวลาจังไดงวดนี้ก็เฮงๆคือเก่าเด้อค่ะ
อ่านมันด้วยครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวสามนาจะทวนตัวเลขคนโคราชให้ฟังเด้อค่ะหนึ่งเมษาหกแปดบนนี่วิ่งไปที่ศูนย์กับเจ็ดฟันไปที่เจ็ดจ้ะสามตัวเม็ดเดียวศูนย์เจ็ดสี่ตัดให้คือเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์หลักร้อยมีศูนย์มีสี่มีหกเด้อค่ะหลักร้อยงวดนี้เพิ่นฟันให้ศูนย์จ้ะ สำหรับเลขล่างฟันไปเม็ดเดียวเลขสามจ้า เก้าสามแปดสามเจ็ดสามแล้วก็ศูนย์สามเน้นให้เก้าสามกับเจ็ดสามเด้อค่ะ สนใจเนาะค่ะ ไอ ดี ไลน์เลยค่ะเนี่ยค่ะอยู่ในคลิปนี่แหละ ไอ ดี ไลน์ทักทายเพิ่นได้โดยตรงจ้ะเพิ่นมีเพื่อนบ้านพร้อมเด้อ เอาเสเบิ่งงวดวังหันสถิติงวดวังหันเข้าไปที่หกสามตรงๆเลยจ้ะ เนี่ยค่ะหกสามตรงๆแต่ว่ามันดังคักพี่น้องแปดสามสามแปดหกสามสามหกนี่ซื้อบ่ได้อีหลีจ้ะ เข้าโครงการคนละครึ่ง เอาถ้าเป็นผู้ใดสู้ผู้ใดมันก็ดีใจนำค่ะ ผู้ใดบ่สู้บ่มันก็สู้ต่อเด้อค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องก็ได้สุดหวยนี้คำนวณมีเขามีรุดค่ะ พิจารณาดีๆอ้าวแคปหน้าจอจ้า วันนี้เพิ่นก็ค่อนข้างมั่นใจเม็ดเดียวศูนย์เจ็ดสี่ จับฉลากกินแบ่งค่ะ เอาคลิปนี้เฮงรวยๆปังๆสู่กูสู่คุณเงินไหลกองทองไหลเข้าไปเราจะสวัสดีจ้า